สวัสดีครับเพื่อนๆเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิไปที่คู่โต๊ด3ตัวบนเนาะ คู่โต๊ด3ตัวบนในชุดนี้นะครับ มันจะมีเลขอยู่2ตัวนะครับ ก็คือมีสูตรละตัวนะครับมี2สูตรสูตรละตัว นะครับ ใน2สูตรนี้จับคู่กันแล้วก็รูดนะครับ รูดนะครับ จะได้เลข10คู่ชุด เป็นคู่โต๊ด3ตัวบนนะครับ เดี๋ยวเราเสียเบิ่งการเดินของตัวเลขเนาะทั้ง2สูตรนี้นะครับเนาะ สูตรที่1กับสูตรที่2นะครับ เราก็รูดนะครับ ก็คือ กันได้2ตัวนี้แล้วก็จับคู่กันแล้วก็รูดเท่าสิรูดหน้าหรือรูดหลังก็แล้วแต่นะครับ การประมวลผลนะครับ ในสูตรที่1เนี่ยใส่หลักแสนหลักหมื่น หลักสิบหลักหน่วยบนแล้วก็หลักสิบล่าง2ครั้งบวก2ได้เลขตัวเดียวนะครับ บวกกันไปเลยนะครับเนาะ8บวก1ก็เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก0ก็จะได้6 6บวก2ได้8ได้8นะครับ ตัวนี้ได้8นะครับสูตรนี้ได้8สูตรที่2นะครับ8 3ก็24ก็จะได้4นะครับ4บวก0ก็จะได้4นะครับ4บวก5ก็จะเป็น9บวก0เป็น9 9บวก7ก็เป็น6นะครับ เราจะรูดหน้าหรือรูดหลังก็แล้วแต่เอา8กับ6 8 6แล้วก็รูด8 6 0 8 6 1 8 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9ก็เป็น10ชุดนะครับ โต๊ดนะครับเป็นคู่โต๊ดนะครับ ในชุดนี้เนาะ นะครับ มันก็จะมา2ตัวนะครับ มันจะมา2ตัวเนาะก็คือมา865เนี่ยได้ออกไปที่865นะ865นะครับถ้าเข้ารูดหน้านะครับ861 860ฮอด869นะครับ เราก็จะได้3ตัวตรงนะครับ ก็จะได้865 3ตัวตรงเพราะรูด0ฮอด9เนาะที่ได้10ชุดนะครับ ก็มาที่86นี่86แล้วก็รูดนะครับ แต่เขารูดหลังเขาก็จะได้586นะครับ เพราะว่าเขาเจียว0 8 6 1 8 6 2 8 6 3 8 6 4 8 6 5 8 6ก็จะได้5 8 6ได้ตัวโต๊ดนะครับตัวนี้ นะคู่นี้เนาะนะครับ แล้วก็มา2ตัวนะครับตัวนี้ก็มาที่8กับ6นะครับ ตัวนี้นะมา8กับ6มา2ตัวอีกตัวหนึ่งก็รูดนะครับ รูดนะครับเนาะก็จะได้3ตัว ตรงโต๊ดนะครับ ต่อมานะครับ9บวก9ก็เป็น8 8บวก6เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก2นะตัวนี้ได้2 9บวก2ก็จะเป็น1 1บวก3 1บวก2ของที่ก็ได้3ได้3ได้3ตัวที่2นะครับ9 3 27ได้7นะครับตัวนี้6 2ครั้งก็12ได้2 7บวก2ก็เป็น9 9บวก6เป็น5 5บวก3เป็น8 8บวก7ก็ได้5 ได้5มันก็จะได้3กับ5ถ้า3กับ5นะครับเลขออกไปที่356 3 5 6ถ้า356นะครับเราก็รูดหน้านะครับ ก็จะได้350 351 352 353 354 355 356เราก็จะได้356ชุดนี้ชุดตรงนะครับ เพราะว่ามันมา2ตัวนะมา3และ5รูดนะครับ คู่โต๊ด3ตัวนะครับก็คือรูดนะครับได้มา2ตัวแล้วรูดเลยนะครับ เอางวดต่อมานะครับ แสนบวกหมื่น5บวก0ก็จะได้5 5บวก5ก็เป็น0 0บวก6ได้6 6บวก6 6บวก6ก็จะเป็น2 2บวก2คงที่ได้4ได้4นะครับตัวนี้ได้4นะครับ ตัวที่2นะครับ5 3 15ก็จะได้5ตัวนี้ก็จะได้0 5บวก0ก็ได้5 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก7เป็น6ได้6นะครับได้4กับ6ถ้าได้4กับ6นะครับถ้าเรารูดหน้าก็จะได้4 6 6นะครับ ก็จะได้คู่โต๊ดนะครับ เพราะเลขออกไปที่6 4 6ถ้าเรารูดหน้านะครับก็จะเป็น4 6 0 4 6 1 4 6 2 4 6 3 4 6 4 4 6 5 4 6 6ก็จะได้4 6 6นะครับก็จะได้คู่โต๊ดนะครับเพราะมันออก6 4 6ได้คู่โต๊ดเนาะมา2ตัวนะ มา4และ6นะครับ ในจุดนี้เนาะนะครับ รูดนะครับ3ตัวโต๊ด ตรงโต๊ดนะครับ มาต่อมานะครับ0บวก7ได้7 7บวก4เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวก0ก็จะได้7 7บวก2ได้9 9เนาะนะครับ สูตรที่2นะครับ0 3ครั้งก็ได้0 4 2ครั้งเป็น8 0บวก8ก็ได้8 8บวก5เป็น3 3บวก8เป็น1 1บวก7ก็ได้8ได้8นะครับ ถ้าได้8นะครับเรียกว่าไป9 7 8นะ9 7 8นะ9 7 8นะครับถ้าเรารูดหน้าเราก็จะได้ตัวโต๊ดนะครับ เราก็จะได้9 8 7นะครับ นะเราก็จะ8 0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7ก็จะเป็น9 8 7นะเป็นคู่โต๊ดนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับ มา2ตัวนะครับก็จะมาที่9และ8นะ มา9และ8ตัวโต๊ดเนาะตรงโต๊ดนะครับ มาต่อมานะครับ แสนบวกหมื่น8บวก7เป็น5 5บวก7เป็น2บวก8เป็น0 0บวก4 7 2ครั้งเป็น4ได้4 4บวก2ก็จะได้6ได้6นะครับ ส่วนที่2นะครับ8 3 24ได้4นะครับ ตัวนี้7 2 14นะครับก็บวกกันเลย4บวก4เป็น8 8บวก7 8บวก7เป็น5 5บวก7เป็น2 2บวก7ก็จะได้9 9ได้6กับ9นะครับ ถ้าได้6กับ9นะครับรูดหน้าก็จะได้696เลยนะครับเข้าตัวตรงนะเข้าตัวตรงนะเพราะว่าเลขออกไปถึง6 9 6ชุดนี้ได้ตัวตรงนะครับรูดหน้า691 690 691 92 93 94 95 96ก็ได้696นะครับมา2ตัวนะ6 9นะครับ ถ้ารูดก็จะได้ตัวตรงนะครับ10ชุดนะครับ3ตัว10ชุด ตรงโต๊ดนะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก5งวดล่าสุดเนี่ยงวดต่อไปนะครับงวดต่อไป0บวก5ก็ได้5 5บวก9ก็เป็น4 4บวก6ได้0 0บวก2ได้2 2บวก2คงที่ได้4ได้4นะครับ ได้4นะครับ สูตรที่2นะครับ0 3ครั้งก็จะได้0 9 2ครั้งก็จะเป็น8 0บวก8ก็ได้8 8บวก6เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก7ก็ได้2ถ้าเรารูดนะครับ เราจะรูดหน้าหรือรูดหลังแต่ว่าในเลขชุดนี้นะครับเลข4มันจะอยู่หลัก10นะครับเลข2มันจะอยู่ในหลัก10เหมือนกันนะครับเนาะแต่ เลข4ไม่มีในหลักหน่วยมีแต่เลข2ในหลักหน่วยนะครับ สำหรับเลขในชุด2ตัวบนล่างของเรานะครับเนาะเมื่อจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ2ตัวบนล่าง ในหลัก10นี้มันจะมี2และ4 2ตัวนะครับมี2และ4อยู่ นะครับมันจะมี2และ4แต่สำหรับหลักหน่วยนั้น2กับ4มีแต่2ไม่มี4นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลขในชุดนี้ถ้าเราจับนะครับ ตัวนี้2 4แล้วเลขในหลักหน่วยเนี่ยมันเด่น9เราก็เอา9ไปเลยนะ2 4 2 9ไปเลยนะครับ4 2 9ไปเลยนะครับในวันนี้ ก็ตรงโต๊ดเลยนะครับ เพราะว่าเลข9ตัวนี้นะครับ มันก็เป็นเลขเด่นในหลักหน่วยนะเลข9ตัวนี้ ก็เป็น2 4 9เลยนะครับ หรือจะลุ้นหรือเราจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ4 2 0 4 2 2 4 2 5 4 2 6 4 2 7 4 2 8 4 2 9เลข8ตัวนี้แก้ให้เลยด้วยนะครับเลข8ตัวนี้มี8ตัวนะครับ ตัวที่มี8ตัวก็มีอยู่1 6 7 8 9ตัวที่มี8ตัวนะ1 6 7 8 9มี5ตัวนะครับ1 6 7 8 9มี5ตัวนะครับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับในหลักหน่วยนะครับ ก็จะมีตัว8ตัวมี5ตัวนะ6 7 6 7 8 9 1นะครับ วันนี้เนาะ เราก็เอาหลักหน่วยไปจับใส่เลยนะครับ หน่วยตัวนี้เนาะ มันจะมี7 8 9ครับ4ตัวนี้เลยแล้วก็1นะครับ ในตัวเด่นเนาะนะครับ แต่ถ้าเอาตัว สูตรที่10มาจับนี่ตัวนี้ มันก็จะมี1ไม่มี มี6มี7มี8 9ไม่มีนะ ได้3ตัวนะครับ ถ้าเอาสูตรที่10มาจับได้6 7 8 3ตัว นะครับ เอานะครับผมตัวนี้รูดเลยนะครับรูด4 2 0 4 2 1 4 2 2 4 2 3 4 2 4 10ชุด4 2 5 4 2 6 4 2 7 4 2 8 4 2 9 10ชุดนะครับสำหรับใน2ตัวบนนะครับ คู่โต๊ดนะครับ2ตัวรูดนะครับหรือจะเอาหลักหน่วยมาจับไซเลยก็ได้นะครับก็จะได้ไปที่3ตัวบน8ชุด นะครับ หรือ5ชุด นะครับ5ชุดเพราะว่า ตัวเด่นมันมี5ตัวในหลักหน่วยเนาะ5ตัวนี่มันไม่มี4ไม่มี2นะครับมันจะเด่นไปที่1 6 7 8 9นะครับในหลักหน่วยนะ6 1 6 7 8 9จะไม่มี4กับ2ในหลักหน่วยครับ นี่ครับหลักหน่วย นะครับมันจะไม่มี4นะครับ มันจะมี4มี2อยู่นะครับแต่ว่าถ้าตัวเด่นเนี่ยจะไม่ติด2นะครับก็คือ1 6 7 8 9นะครับตัวเด่นนะครับเนาะมี5ตัวนะครับเอานะครับผมในชุดนี้นะครับตรง3ตัวโต๊ดตรงโต๊ดเนาะ3ตัวโต๊ดนะครับเนี่ยนะครับเนาะ เดินแบบนี้เลข2ตัวนี้นะครับมาคู่กับ รูด10ตัวเลยนะครับก็จะได้10คู่ชุด3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับเอานะครับสำหรับในคลิปนี้เอาเพียงสำนี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ